เอาล่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปป่วนหมอที่โรงพยาบาลกันนะหมอค่าจะโดนแกล้งไหมไปดูกัน ไอ้
ไอรีนไหนอ่ะมอคค่า
สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะหนูตาเพลงนี้รู้ใจหนูจริงๆเลยรู้ใช่ไหมว่าหนูจะมาก็เลยเปิดเพลงนี้รอ
ได้เปิดรอดูเลย
เอ๊ะ อย่าทำร้ายกัน
จริงมอคค่าโคตรเจ็บเลย
นี่มันสถานที่แบบสาธารณชนทำไมทำร้ายกันแบบนี้มีเด็กอยู่ตั้งเยอะแยะแล้วก็มีผู้ใหญ่อยู่ตั้งเยอะ
อืม
ไม่
แยะถ้าเขาเห็นแล้วก็แจ้งความกันใหญ่
ไอ้หนูเขาชนเขาเป็นคนชนรถพี่เนี่ยเขาชนรถพี่พังเนี่ย
ๆอ๋อเหรอมีพยานหรือเปล่าไม่มีหลักฐานหนูไม่เชื่อ
มีพยานเนี่ยมีทั้งโรงพยาบาล
พี่ก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวน้อยๆพี่จะไปมีอาวุธแบบนั้นได้ยังไง
โอ้โห แต่ผู้หญิงมีไม้กอล์ฟมีปืนนะ
ไม้กอล์ฟที่เห็นอาจจะเป็นไม้ป๊อกกี้ก็ได้ขนมป๊อกกี้อ่ะ
จริงครับ
ใช่
มันคือมารยาของเขาไอ้หนุ่มไอ้อย่าไปหลง
ขนม พี่ตั้งเต้นจ้าจิงชากับหนูจะเชื่อ
เออ
โอ้โห
ร้องด้วย
ได้ข้าจะจำเองไว้ไอ้ลูลู
จำไว้แต่สิ่งที่ดีนะคะพี่ชาย
เอ๊ะขึ้นหมอป๊อปอายหรือเปล่า
ใช่
เอ๊ะ
ใช่
จำหนูได้ไหม
จำได้แต่จำชื่อไม่ได้
เอ๊ะหนูชื่อมอค่ะ
อ่าใช่เองชื่อมอคค่าเองเป็นเด็กเวรหน้าโรงพยาบาลที่บอกให้รอแล้วเองก็หนีไปไหนไม่รู้วันนั้น
เอ้าหนูไม่ได้หนีไปหนูแค่ง่วงแล้วหนูก็หลับไป
นั่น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 
หนูไม่ได้หนีไปเลยหนูก็อยู่ที่เดิมหนูก็แค่ง่วง
แล้วเรามาทำอะไร
หนูมาหาหมอไง
ทำอะไร
หนูเห็นเขาเปิดเพลงจ้าจิงจาหนูก็เลยเข้าไปจอยด้วยมันเป็นเพลงที่ป๊าป๊าหม่ามาเคยเปิดให้หนูฟังตอนเด็กๆหนูชอบมากเลยหนูก็เลยไปจอยหนูมันติดหูหนูมากเลย
โอ้โห อู้แต่เด็กก็นี่ก็เด็กจะจริงจาก็20 ปีแล้วนะ
พี่ก็แซวหนูไป
อ๋อโทษโทษโทษ โทษทีโทษที
หนูเห็นหมออยู่24 ชั่วโมงเลย
ไม่จริงอ่ะหมอเข้าแค่เช้ากับ ค่ำ
เอ้าเหรอ
เข้าแค่เที่ยงกับเที่ยงคืน6 ชั่วโมงต่อวัน6 ชั่วโมงนี่คือพื้นฐานขั้นต่ำของการเป็นหมอด้วยซ้ำ
เอ๊ะเป็นใหญ่มีหนูอยู่ทั้งคน
ถูก
จริง
ถึงจะเป็นเด็กดื้อก็เหอะ
แน่นอนเฮ้ยไม่ใช่หนูเป็นเด็ก
แน่นอนแน่นอนในบอกแน่นอนแล้วเมื่อกี้
เอ้ใจหนูบอกว่าแน่นอนแล้วคือหนูเป็นเด็กแต่หนูไม่ได้เป็นเด็กดื้อหนูเป็นเด็ก
อืมหนูเป็นเด็กดื้อ
เอ้ใจหนูเป็นเด็กดี
หนูเป็นเด็กดื้อ
หนูเป็นเด็กดี
แล้วพ่อกับแม่ไปไหนหึ
ป๊าป๊ามาไปต่างประเทศนะ
ว้าเด็กโดนพ่อแม่ทิ้ง
เอ๊แล้วพี่จะเลี้ยงหนูเทนไหม
อืม
เอานี่ ไหนลองดูซิว่าหน้าที่พ่อที่จะปฏิบัติต่อลูก
นี่
ภายใน1 นาทีอะ1 นาทีก็ได้
เอาตังค์มา3,000ที่หนึ่งนาทีนี่
อ่ะ ให้สมมติไง พี่จะได้
นี่ไงเอาตังค์มา3,000ช่วงนี้เงินน้อย
เรียนรู้ด้วยไง
เป็นลูกพี่สี่คนตอนนี้ก็เลี้ยงยังไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะ
อ่ะพี่มีลูกด้วยเหรอ
มีลูกสี่คนนะเดี๋ยว
โอ้ย
นั่นเดี๋ยวมาไปคิดกัน
ไอ้
มอคค่า
เอ๊ะใครเรียก
มอคค่า
มอค่ะ
อะ
มอคค่า
มอค่ะ
ใครเรียกหนูหนูไม่เห็นตัว
<laughs>
พี่จาได้ยินเสียง เรียกหนูหรือเปล่าเรียกมอค
มอค่ะ
เอ๊ะหนู
ไม่ได้ยินเลย
มอคค่าเอาพี่ออกไปด้ว
ไม่ได้ยินเลยมอค่า
ย
ช่วยด้วย
เอ๊ะหนูกลัวมากเลยมีคนพูดว่าช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะ
ช่วยหนูด้ว
ไม่ได้ยินนะ
ช่วยหนูด้
ย
วย
เอ๊ะหนูก็ขานตอบรับไปแล้วว่าหนูต้องสวยแน่ๆเลยอะ
หนูไปลบหลู่กับศาลเจ้าไง หนูไปลบหลู่ไง
ช่วยด้วย
เอ๊ะ
เขาบอกว่าได้ยินอะไรห้ามทักแต่เองไปทักแล้วใช่ปะล่ะเองต้องไหว้แล้วเองต้องไหว้แล้วเองต้องบอกว่าไปสู่ภพภูมิที่ดี
ไม่มี
อย่าจองล้างจองผ่านกันอีกเลยไปตามเวรตามกรรมเถิด
โอเคหนูทำตามก็ได้
อ่านี่น้องมานะไปตรงกำแพงโน่นกำแพงกำแพง
โอเค
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเห็นหัว
อะพี่เห็นหนูเหรอ หนูเห็นนะ
จ้าเอ๋
ปีหน้าจะดูแฮร์รี่พอตเตอร์มากเกินไปหรือเปล่า
จ้าเอ๋
9 เศษ 3 ส่วน 4ค่ะลูกข้าวกำแพงไปเลย มีตาทิพย์เห็นนะนะ
แล้วกูจะขึ้นในดอกยังไงอะ
<laughs>
อ่ะแล้วเข้าไปยังไง
เขาเอามาปล่อยไว้ข้างในอะหมอค่าเอาออกไปหน่อย
อันนี้จริงจังใช่ไหม
จริงจังดิ
ตายแล้ว เอ๊ะเอาออกมาได้หนึ่งตนแล้ว
ฮ่าฮ่า เพิ่งเคยเห็น
เอ๊ะเอาออกมาได้สองตนแสดงว่าหนูได้บุญแล้วใช่ไหมหนูช่วย
เนี่ยจด ได้แล้วพอแล้วเนี่ยคันนี้ได้ขึ้นสวรรค์แล้ว
เย้
เดี๋ยวลูกกูไม่โดนโดนมี
นี่แหละ
ไหนลองเป็นพ่อหนูหน่อยหนึ่งนาที
สวัสดีลูกพ่อ
<laughs> สวัสดีนะ
ครบหนึ่งนาทียัง
จางป้า
ยังเหรอมีลูกแล้วเดี๋ยวลูกด่าเดี๋ยวลูกงอนเมื่อกี้ลูกเข้าวอมาถามอยู่นะ
อ่ะจริงเหรอ
ใช่
อ่ะก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่แค่สมมุติไงหนึ่งนาทีเองบอกเขาเข้าใจหรือเปล่า
อ๋อ
จริงๆมาป้าวันนี้ป้าเหนื่อยหรือเปล่า
ป๊าป๊าไม่เหนื่อยครับวันนี้ป๊าป๊ายืนป๊าป๊าง่วงมาก
ก็ถือว่าเป็นการหลับในเวรไปเลยว่างั้นป้าก็เลยไม่เหนื่อยใจไหม
ถูก
หนูกลัวป้าเหนื่อยหนูป้าไม่มีเวลาให้หนูเลย
โอ้ป๊าไม่เหนื่อยป๊าทำงานป๊านอนอย่างเดียวลูก
ป๊าส่งหนูไปเรียนแล้วหนูก็เรียนเหนื่อยมากเลยแต่ป๊ามาทำงานป๊าหลับอะแต่หนูไม่ได้หลับหนูตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตอะป๊า
ถูกถูก ไม่แต่หนูเป็นเด็กอนุบาลหนูต้องนอนกลางวันนี่
หนูไม่อยากนอน
น่าหนูไม่ยอมเองหนูไม่นอนเองช่วยไม่ได้
หนูติดเล่นนะหนูอยากเล่นกับเพื่อน
แหมหนูติดเล่นหนูก็โดนยิง
ไอ้ไม่ <laughs> หนูแค่อยากเล่นกับเพื่อนเองหนูปลุกให้เพื่อนตื่นแล้วเพื่อนจะไม่ตื่นหนูอยากเล่นกับเพื่อนมากมากเลย เอ้ยไม่เอาป้าอย่าจำได้หนู
โอเคหนึ่งนาทีครบละ
เออครบแล้วครบจริง <laughs> จบ ลูกสี่คนเลยเหรอผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนอ่ะ
ถูก ผู้หญิงสี่คน
สี่คนเลยเหรอผู้หญิง
ใช่ผู้หญิงสี่คน รอบตัวมีแต่ผู้หญิงไม่ค่อยให้ผู้ชายเข้าใกล้เท่าไหร่เรากลัวผู้ชายมาจีบลูกสาวมันเลยไม่ให้ค่อยผู้ชายเข้าใกล้แต่หลังๆเริ่มเปลี่ยนแล้วหลังๆเริ่มกลัวลูกสาวไปหาผู้ชายแทนละ
<laughs>
ตอนแรกมันก็ไม่ใช่เท่าไหร่หรอกหลังๆมาลูกสาววิ่งหาผู้ชายทุกคนเลย
ไม่ใช่ละ <laughs>
มันก็แปลก
หนูขาเปิดขึ้นมาได้ไหม
ๆได้ครับได้ได้ ห้าตองสี่แล้วก็หก
ใช่ไหม
ใช่ใช่เข้าละ
โอเค เมมไว้เลยเด็กชายมอค่าน่ารักที่สุดใน
ไม่จริงดิไม่จริงไม่จริงไม่จริงคนน่ารักที่สุดคือชื่อว่าหมอป๊อปอาย
อันนั้นในส่วนของผู้ใหญ่ไงแต่ถ้าเป็นเด็กก็คือหนูน่ารักที่สุด <laughs>
ไม่จริง
เต่าๆกันเอา ชิ เอาลืม